รู้สึกเป็นไงบ้างครับที่เรามาแจกของกันที่นี่
ดีใจมากๆค่ะ
ดีใจมากๆเหรอนานๆมาเจอกันทีนะ
ค่ะ
ก็ถ้าเผื่อใคร อยากให้คนอื่นมาบริจาคด้วยไหม
อยากให้มาค่ะเพราะว่าเราอยู่บนดอยใช่ไหมคะเราไม่มีโอกาสเหมือนคนในเมือง
อ๋อ โอ้เหรอครับก็ดีใจด้วยนะครับเราจะมาบ่อยๆเนาะก็ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็หาก ชอบหรือประสงค์ที่จะมาก็มาหาพวกเราได้นะโอเค บ๊ายบาย สวัสดีมินเนี่ยนโอเคมินเนี่ยน high five high five ก่อนโอเค high five high five มินเนี่ยนเหล่ามินเนี่ยนทั้งหลายโอเค high five รอนานไหม นานเหรอ
สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใส
รอได้ไหม รอ ได้นะชอบไหมครับชอบไหม
ใส
ชอบนะ
เย็นลมเย็นไหวไหว
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม ชอบนะ
สวยงา
ชอบไหมชอบไหม
ม
ชอบการแสดงเมื่อกี้ไหม
บ้านอยู่ไกลธุรากันดานโรงเรียนอยู่หลังเขา
ขำไหม
มีแต่เราพวกเรา
เป็นไงครับ
ไม่มี
ดีใจไหมครับ
ใคร
ดีใจมากไหม อยากให้มาอีกไหม
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ
อ๋ออันนี้เราชื่ออะไรครับ เรียนปออะไรครับ
ไม่มีผ้าห่มคลุม
โอเคไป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  โอเคไปไปเร็วไปเร็วไปไปเร็วไปเร็ว
กา
ไป
ย
ว่าไง
โรงเรียนมีครูหนึ่งคน
ดีใจไหมคะดีใจไหมครับ
ครูผู้เสียสละ
ดีใจไหม อ่ะดีใจนะเอาไปไปกินไอติมกินไอติมกินไอติมต่อ
ตน อดทนอยู่ห่างไกลความสบาย
โอ้โห
ใช่จะวอนให้เห็นใจ
อันนี้ก็ อานิสงส์นี่การแจกของนี่
ความสำนึกต่อเพื่อนไทย
ที่เหลือจากเด็กๆแล้วก็
ไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน
แบ่งปันเผื่อแผ่มาถึงคุณแม่ลูกอ่อนกันด้วยนะครับอันนี้มาจากอำเภออะไรครับ
โรงเรี
อมก๋อยเหรอ
ยนของหนู
อันนี้มารับ
อยู่ไกลไกล
ของแจกให้ลูกด้วยนะ
ไกลอยากให้
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
คุณ
ชอบนะโอเคนะโอ้โหนี่
หัน มอ
คุณแม่จากชาวดอยก็
ง
มารับ
โรงเรียนของหน
สิ่งของนะครับที่มาแจกเด็กๆด้วยนะฮะก็เหลือก็คุณแม่ก็รับไปด้วยสวัสดีครับ
ู
รู้สึกยังไงบ้างครับดีใจไหมคะ อร่อยไหมไอติมอร่อยไหมอร่อยนะ ชอบไหม ชอบนะ อยากให้มาอีกไหม สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ
อร่อยไหม ชอบไหม โอเค สวัสดีครับคุณแม่ เป็นยังไงบ้างครับดีใจไหมครับกับที่มาแจก
ไม่มีผ้าห่มคลุม
ที่มาเจอเขา
ใช่ใช่
กา
ดีใจมากเลยค่ะที่
ย
เด็กๆได้
โรงเรียนมีครูหนึ่งคน
อ๋อเอาไปให้น้องๆเล่นนะ
ครูผู้เสียสละ
กินไอติมไหมกินไอติมยังเอาครับ
ตน
ยังค่ะ
มาเดินไปตรงนู้นเลย
อดทนอยู่ห่างไกลความสบา
รับไอติมหน่อยครับ
ย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทย
ให้ คุณแม่รับไอติมหน่อย โอเคครับ กินให้อร่อยนะ
ไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน
โอ้โหนี่เป็นไงดู นะครับ
โรงเรี
ยาวไปถึงนู่นเลย
ยนของหน
โอ้โหสุดยอดมากครับ
อยู่ไกล ไกลไกล
สำหรับกิจกรรม
อยากให้
ดีๆแบบนี้นะครับ
คุณหันมอง
สวัสดีครับคุณครูอันนี้เป็นคุณครูของเด็กๆที่
โรงเรียนของหนู
อยู่บนดอยนะครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับคุณครูครับ
รู้สึกดีใจแทนเด็กๆนะครับที่
บ้านอยู่ไกลธุรา
ได้รับของเยอะแยะ
โอ้
กัน
มากมายเลย
โห
บ้าน
ครับ
ครับ
โรงเรียนอยู่หลังเขา
คุณครูครับ เป็นรู้สึกยังไงบ้างครับ
มีแต่เราพวกเรา
ดีใจมากค่ะดีใจแทนเด็กๆแล้วก็ชาวบ้านีนะคะเด็กได้ของเยอะมากและมีแต่ของดีๆค่ะ
ไม่ม ใคร
คุณครูก็ไม่เอาเปรียบนะคุณครูก็มาต่อแถวเหมือนกันนะโอ้สุดยอดเป็นไงบ้างชอบไหมชอบไหม
ยามร้อนแสนร้อนยาม หนา วก็หนาวถึงใจ
ชอบไหมดีใจไหมคะ อยากให้มาอีกไหม
ไม่มีผ้าห่มคลุม
เออ เป็นไงตัวเองชอบไหม
กา
อยากให้มาอีกไหม
ย
โอเค thank you
โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละ
ชอบไหมเธอชอบไหม
ตน
ได้ของอะไรไหนโชว์สิ
อดทนอยู่ห่างไกลความสบาย
โชว์ดิโชว์ดิ อ่าชอบไหมเนี่ย น่ารักไหมคะ
ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร อาเล็กโอเคยินดีที่รู้จัก โอเค อยากให้มาอีกไหม โอเคนะเรียนปออะไรเนี่ย เรียนปออะไร
โรงเรียนของหนู
เอ้า อะไร
อยู่ไกลไกลไกลอยากให้
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
คุณ
จาก
หัน
อะไรนะฮะ
มอง
ห้วยปูน้อย อ๋อดีใจชอบมาการแสดงแล้วก็ของแจกอะไรพวกนี้
โรงเรียนของหนู
อ๋อวันนี้ก็มาโอ้โหนี่มีตัวเล็กๆมานะครับอันนี้ก็เป็นคุณครูนะครับทั้ง3คนน่ารักเลยนะครับอันนี้คุณครูก็คุมน้องๆมาใช่ไหมครับอันนี้คุณครูรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยค่ะ
อ่า ครับ
ที่มามอบโอกาสดีๆให้กับเด็ก
อ่า อ๋อ
ที่ขาดโอกาส
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ
อ๋อแล้วก็มีมาบ่อยไหมครับ มีมาบ่อยไหม นานๆมาทีแล้วอยากให้
ไม่มีผ้าห่มคลุม
กิจกรรมอย่างนี้มาอีกไหมครับ
กา
ก็ โอเคครับถ้าใครก็เรียนเชิญนะครับถ้าใครอยากจะมา
ย โรงเรียนมีครูหนึ่งคน
ร่วม
ครูผู้เสียสละ
สานฝันเติมความสุขให้กับน้องๆนะครับก็
ตน อดทนอยู่ห่างไกลความสบา
ติดต่อมาได้นะครับก็ถ้ามีน้องๆบนเขานี่เนาะก็ไม่ค่อยได้ของอะไรเท่าไหร่เนาะ
ย ใช่จะวอนให้เห็นใจ
ก็
ความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตก
ทุกคนก็ดีใจมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณคุณครูแล้วก็นักเรียนมากนะครับขอบคุณมากครับ
ต่างกัน
หนึ่งครั้ง นี่คนนี้ร้องไห้ดู
โรงเรียนของหนู
สาธิตเลย พูดมาร้องไห้เพื่อนเลย
อยู่ไกลไกลไกลอยากให้
ทดสอบครับข้างหลังพร้อมไหมเอ่ย
คุณ หัน มอง
เดี๋ยวได้ควรให้น้องดูก่อน
โรงเรี ยนของหนู
ก่อนจะไปดูมายากลชุดใหญ่เรา
สวัสดีครับผมมังกรนะครับก็วันนี้เรามาถึงที่ห้วยปูหลวงเป็นศูนย์ การเรียนรู้การศึกษาของน้องๆนะครับที่อยู่บนเขาชาวกะเหรี่ยงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมีกิจกรรมดีๆนะครับจาก มาดามเดียนะครับ มอบความสุขสานฝันให้กับ เด็กน้อยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไม่นำเงิน มอบให้กับ ศูนย์นี้ไปเลยนะครับ โดยไม่ต้องเสียเวลานั่งรถมาพันกว่ากิโลนะครับ10 ชั่วโมง100โค้งด้วยความยากลำบากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามมาดามกันนะครับว่าทำไมเราถึงต้อง นำของเหล่านี้ขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับนี่ครับ
จะช่วยเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้
นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้องๆนะครับเด็กๆนะครับที่จะมารอกันอยู่เดี๋ยวเข้าไปดู คนนี้ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้มารอของใช่ไหม ใช่ปะ อันนี้ น้องๆเขามารอของกันนะครับก็โหหน้าตาดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหม ดีใจไหม ดีใจไหม ดีใจนะ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหามาดามกันนะครับ
แล้วก็ไปเอาไอติมเลยลูกไอติม มาข้างนี้ก่อน ไปดูนะ
อันนี้ เรามาเจอแม่งานมาดามเดียนะครับ มีคนบางคนอยากจะ ทราบว่าทำไมมาดามเลือกที่จะ
อ๋อ
นำสิ่งของมาบริจาคแทนการบริจาคเงินให้แค่นี้ครับ
คือเราอยากให้เด็กๆอันนี้เราทำเฉพาะเด็กเลยค่ะแล้วก็เด็กอันนี้จะเป็นเด็กที่อยู่บนดอยก็คืออยู่ตามตะเข็บชายแดนบ้านเราเนาะจริงๆแล้วอ่ะน้องเขาอ่ะจะขาด
อ๋อ
หลายๆอย่างอันนี้เราไม่ได้แจกแต่เด็กอย่างเดียวเราแจกโรงเรียนด้วยถ้าเห็นตรงนู้นนะจะเห็นเลย
อ๋อ อ๋อครับผม
ของแต่ละโรงเรียนแต่ละโรงเรียนที่เขาต้องการเราก็จะให้หมดวันปีนี้เรามาทั้งหมด26
อ๋อ
27โรงเรียนใช่ค่ะ2 วัน
ให้ตามที่ขอเลยใช่ไหมครับ
ให้ตามที่ขอเลย
แจกด้วยมือตัวเองเลย
แจกด้วยมือตัวเองแล้วก็ของใหม่หมด
อ๋อ
ใช่อันนี้อาจจะเป็นเพื่อนๆช่วยกันค่ะหลายคนบางคนก็เอากระติกน้ำเอาหม้อเอาที่ใส่ข้าวมาให้บางคนก็เอาถุงเท้าบางคนช่วยกันแต่ทีมงานเราจะทำอยู่แล้วทุกปีปีละ 1
นี่ อ๋ออันนี้ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
น่าจะปีที่10แล้วค่ะแต่เมื่อปีที่แล้วหยุดไปทำพระ
โอ้โห ขออวยพรให้ รวยๆยิ่งๆเจริญขึ้นไปนะครับโอเค
ขอบคุณค่ะ คุณครูนะคะที่ช่วยดูน้องๆโอเค
อัน
ขอบคุณค่ะ
นี้นอกจากแจกของแล้วแจกทุนด้วยเหรอครับ
ใช่
โอ้โหสุดยอดมากเลย
ทุกโรงเรียนที่เอาน้องๆมานอกจากขอของแล้วเรายังมีเงินทุนเอาไว้ให้เขาไปซ่อมโรงเรียนหรือซื้อของที่เขาต้องการ
อ๋อ ใช้จ่ายตามที่ต้องการเลยนะครับ
โรงเรียนละ 10,000 บาท
โอ้โห นี่นะครับบรรยากาศการ มาบริจาคนะครับ สิ่งของนะครับให้กับ น้องๆบนเขานะครับ ที่โรงเรียนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ น้องๆนี่ รู้สึก ดีใจกันมากนะครับโอ้โหคือน่าดูนะครับ ต้องขอบคุณมาดามเดียด้วยนะครับ กับ กิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับ สวัสดีครับ คุณครูปรีชา อันนี้เป็นคุณครูใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นคุณครูสอนระดับไหนครับ
สอนทุกระดับชั้นนะครับของกศนส
อ๋อ
กรนี่จะสอนทุกระดับชั้น
อ๋ออันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่ ทาง มาดามเดียบริษัทเปเพศเนี่ยได้มาบริจาคของทุกๆปีเลย
ครับก็รู้สึกดีใจแทนเด็กๆแล้วก็ชาวบ้านมากเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าตามปกติแล้วก็เป็นคนประสานงานกับ โรงเรียนอยู่แล้วครับผม
อ๋อ แล้วมีมาบ่อยไหมครับไอ สำหรับโครงการอื่นอย่างเงี้ย คนอื่นๆเงี้ยมีไหมครับ
โครงการอื่นๆส่วนมากแล้วจะเป็นโครงการเล็กๆครับ
อ๋อ
ของอินเดียนี่จะเป็นโครงการใหญ่
ใหญ่เลยนะฮะ
ครับใหญ่เลยครับแล้วก็ส่วนมากแล้วที่มาแต่ก่อนนี้จะเป็นพวกกระเป๋าเป้พวกอะไรที่ เนี่ยแต่ว่า
อ๋อ
ส่วนของโรงเรียนสสชเนี่ยจะไม่ค่อยจะได้รับการสนับสนุน
อ๋อ
ในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี้ย
พวกอุปกรณ์การเรียนพวกอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่
แล้วอยากถ้าบุคคลที่เขากำลังรับชมอยู่เนี่ย อยากจะบริจาคเนี่ย เราต้องทำยังไงครับ
อ๋อก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ สกรระดับอำเภออมก๋อยครับหรือว่าจะผ่านทางผมก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ มีเบอร์โทรไหมครับ
ปรีชา
มีเบอร์โทรไหมครับ
ครับ 091-859-6928 ครับ
ครับผมคือ สิ่งของที่นำมาบริจาคเนี่ย มั่นใจได้ว่าถึงมือเด็กๆแน่นอน
ถึงมือเด็กๆแน่นอนครับเพราะว่าเราได้ รับ ตามมาส่งถึงที่แล้วก็ เรามีการติดตามผลด้วยครับ
ทุกบาททุกสตางค์
ทุกบาททุกสตางค์
เป็นการทำบุญที่คุ้มค่ามาก
ใช่ครับ
นะครับ นี่ดูน้องๆนี่นะครับ
ครับ
โอ้โห สุดๆสุดๆเลยนะครับ
ขอบคุณแทน น้องๆเด็กนักเรียนแล้วก็คุณครูแล้วก็ชาวบ้านมากเลยครับ
อ๋อ ยินดีครับ ก็เดี๋ยวก็มาอย่างนี้ มาดามเดียนี่มาบ่อยแล้วเนาะ
ครับ
มาบ่อยมากเลย
มา 3 ครั้งแล้วครับ
โอ้ ก็ผมเห็นน้องๆที่นี่นะครับ รวมทั้งชาวบ้านและก็คุณครูเนี่ย พอมาได้รับของแบบ รู้สึกตื้นตันกันมากเลย บางคนเดินร้องไห้เลย
ครับครับ
ไม่เคยได้ของเล่นนะเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ไอติมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินให้อร่อยนะครับ เอ้า มาทำอะไรที่นี่ครับคุณมังกร อ๋อ วันนี้ผมมาช่วย ใช้แรงกายแรงใจครับ มาช่วยมาดามเดีย มาแจกของแล้วก็ไอติมกับน้องๆครับ ที่บนดอยครับผม
มาที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้มาที่อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อะไรครับ เหนื่อยไหมครับมาเนี่ย
ไม่เหนื่อยเลยครับ เห็นน้องๆมีความสุขแล้วก็สนุกสนานก็ผมก็มีความสุขไปด้วยครับ
โอ้ดีใจด้วยนะคร วันนี้
วันนี้ไม่ได้ขายพระนะครับ ก็หยุดงานมาทำความดีครับ
กิน ข้าวแลงแล้วบ่
ภูมิใจกับคุณมังกรด้วยนะครับ
อีพ่อไปหาหมอมา
ไม่เป็นไรครับยินดีครับ
ครับ
ยัง
ก่อน
บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เพื่อหน้า ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึง
ได้ค่ะ
ร้อย
พอพี่เขาโบกมือพอพี่เขาไล่ไปก็โบกมือ
บ่มีหยัง
โบกมือข้างหลังโบกมือให้กล้องหน่อย
ดอก อีแม่ Hello Hello เฮ็ดอีหยังอยู่น้อยแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เทื่อหน้า
ขอมาดามเดียหน่อย
ปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึง
ขอมาดามเดียหน่อยพี่มาดามเดีย
ร้อย บ่มีหยังดอกอีแม่ ลูกสบายดี บ่มีหยังดอกอีแม่ ลูกสบายดี
วันนี้ก็มา แจกของ ให้กับน้องๆหลวงพี่ ให้พรฝากกับคนที่กำลังรับชม แล้วก็ เด็กๆที่นี่ด้วยหน่อยครับ
อ๋อก็ขอให้มีความสุขมากๆ เพราะว่ามาเห็นแล้วรอยยิ้มของเด็กๆ แล้วก็ ชาวดอยที่นี่ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดี แล้วก็เป็นมงคล หายากที่นับทุกวันนี้ที่จะมา แจกของอะไรอย่างนี้ช่วงนี้ ก็เป็นมงคลอย่างยิ่ง ก็ขอให้คณะของมาดามเดีย ก็ขอให้รวยอยู่แล้ว ก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไป แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ทุกๆท่านทุกๆคนที่มาณที่นี้ ขอให้เจริญเจริญ ขออนุโมทนาสาธุ
กราบสาธุนะครับ
ทานคือเครื่องแสดงน้ำใจของมนุษย์ผู้มีจิตใจสูง ผู้มีเมตตาจิตต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ผู้อาภัพ ด้วยการให้การเสียสละแบ่งปันมากน้อย ตามกำลังของวัตถุเครื่องสงเคราะห์ที่มีอยู่ โดยไม่ได้หวังค่าตอบแทนใดๆนอกจากกุศล คือความดีที่เกิดจากทานนั้น ตลอดอภัยทานที่ควรให้แก่กัน ในเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งผิดพลาดหรือล่วงเกินครับ คนมีทานคือคนที่เด่นในการให้ทาน ย่อมเป็นผู้สง่าผ่าเผย และเด่นในปวงชน โดยไม่ได้นิยมรูปร่างลักษณะ ผู้เช่นนี้มนุษย์และสัตว์ ตลอดที่เทวดามองไม่เห็นก็เคารพรัก จะตกทิศใดแดนใด ย่อมไม่อดอยากขาดแคลน มีผู้อุปถัมภ์ไม่อดจนทนทุกข์ครับ แม้ในแดนมนุษย์เรานี้ ก็พอเห็นได้อย่างเต็มตา รู้ได้อย่างเต็มใจว่า ผู้มีทานเป็นเครื่องประดับตัวนั้น ย่อมเป็นคนไม่ล้าสมัยในสังคม และบุคคลชนชั้นไม่มีใครรังเกียจครับ ทานจึงเป็นสาระสำคัญสำหรับตัวและโลกทั่วๆไป ผู้มีทานย่อมเป็นผู้ที่อบอุ่น และหนุนโลกให้ชุ่มเย็น ไม่เป็นบุคคลและโลกที่แห้งแล้ง แข่งกับทุกข์ตลอดไปนั่นเองครับ